สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่เสม็ดแกรนด์วิวนะคะกำลังรออาหารอยู่ ก็ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วอยู่ที่ เกาะ เดินออกมาจากโรงแรมก็จะเป็น ติดหาดเลยนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะพาไปดูหาดกันหาดที่นี่ สวยงามแล้วก็บรรยากาศดีนะคะน่ามาเที่ยว จะมีอาหารเช้านะคะ ไว้บริการด้วย นี่เห็นไหมเห็นทะเลป่ะเอ่ย โอเค อากาศก็ไม่ค่อยร้อนนะคะ อากาศกำลังดีเลย ก็เดี๋ยวยังไงถ้าได้มีโอกาสไปไหนนะคะ ก็จะมา อัปเดตกันนะคะ ว่าที่ไหนดีที่ไหนน่าไปนะคะอันนี้เสม็ดไว้ใครว่างมาเที่ยวเสม็ดกันนะคะ บ๊ายบาย